สวัสดี FC นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวใครอาจจะไม่ทราบนะครับว่านะกว่าผมเนี่ยจะมาเล่นพระนะครับ รุ่นกรมตำรวจ 80 ปีเนี่ยนะ ผมผ่านอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตแกะ อันนี้เป็นกล่องแบบนานมากแล้วนะนี่นะครับ <laughs> พี่ๆดูนะฮะพี่ๆดูนี่นะครับ กว่าจะเป็นมาร์ควินนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ <laughs> โดนพระอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตซูมเอาออกก่อนนิดนึงนี่ แบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมเป็นแบบ ผมขออนุญาตไว้ตรงนี้แล้วกันนี่นะ นี่นะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาดูนานมากแล้วนะนี่พี่ๆเห็นไหม <laughs> โดนอะไรมาบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะฮะพระชุดนี้เนี่ยเป็นพระที่ผมเช่ามาแบบว่า จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าผมเล่นพระไม่นานนะครับ ประมาณ10 ปีบวกลบนะครับ ก็พระชุดนี้เนี่ยเช่ามาเกือบประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะครับ แบบเนี้ยนะครับเนี่ยพวกอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เก๊ทั้งนั้นนะ ต้องบอกก่อนว่ากว่าผมจะมาเช่าพระแบบว่าหลักแสนหลักล้านเนี่ย ผมโดนมาเยอะมากนะครับพระชุดนี้นะฮะรวมๆเนี่ยผมว่าต้องมีเป็นแสนนะครับ พวกนี้นะฮะเนี่ยผมก็เก็บแบบ อันนี้ไม่ได้เก็บแบบว่ารักษา ว่าจะเอามาบูชาหรืออะไรนะครับบังเอิญตอนเช่ามานะฮะเราก็คิดว่าแท้นะครับ พอคิดว่าแท้เนี่ย เราก็ซีลพลาสติกเก็บไว้นะตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะครับ นานมากแล้วเนี่ยพวกนี้นะเก๊ทั้งนั้นนะพวกนี้เก๊ทั้งนั้นนะฮะเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับเนี่ยพอเราศึกษาพระมาได้แบบว่าพอที่จะมีความรู้นะครับ มีประสบการณ์เนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าพระพวกนี้เนี่ยเป็นพระที่แบบปลอมทั้งนั้นนะเนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยแต่ก่อนก็ไปเดินตามสนามนะฮะก็โดนบ้างนะครับ ก็เราก็คิดว่านะฮะโอ้โหคนขายเนี่ย นะครับ ไม่รู้ราคาเลยสมมตินะฮะหลวงพ่อเงินเนี่ยเขาเล่นกันเป็นล้านนะฮะ เราก็ไปกะรอฟุกนะครับ ก็ไปหาส่องไปหาอะไรนะ ก็ไปเช่ามาบางทีโชคดีหน่อยก็โดนมาหลักร้อยนะ โชคร้ายหน่อยก็โดนมาหลัก เป็นหลักพันหลักหมื่นนะ เนี่ย พวกนี้นะครับเป็นพระที่แบบทำเลียนแบบทั้งนั้นนะพี่ๆเนี่ย นะครับ แบบนี้นะฮะ เนี่ยผมโดนมาทั้งนั้นนะต้องบอกว่าโดนมาเยอะมากนะ <laughs> นะครับโดนมาทั้งนั้นนะฮะโดนมาแบบโอ้โหแบบก็มีช่วงหนึ่งที่แบบอยากจะเลิกเล่นนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเราควรจะเล่นพระ ในโซนที่เราถนัดแล้วเราก็ชอบนะฮะแล้วก็ยึดหลักนั้นมานะครับ พวกพระอื่นๆเนี่ยที่เรามาศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยหาความรู้เนี่ยก็อาศัยหนังสือนะครับแล้วก็เช่ามาแพงๆบ้างนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับมาดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพระนะครับแท้ๆเนี่ย มันไม่เหมือนนะครับ มันไม่เหมือนกับแบบว่าเขาเรียกว่าของเก๊เนี่ยมันทำยังไงมันก็ไม่เหมือนกับของแท้นะครับพี่ๆ เนี่ยผมใช้ดูนะเนี่ยโดนมาทั้งนั้นนะพวกนี้นะครับเนี่ย เนี่ยเขาทำเลียนแบบได้หมดเลยนะก็ยุคแต่ก่อนนะจะอารมณ์เหมือนแบบว่าเนี่ยทำเปิดหลังนะครับเอ้ยเปิดหลังให้ดูว่าพระใช้นะจริงๆเนี่ยโอ้คุณกำลังโดนแล้วนะครับเพราะว่าคนทำพระปลอมเนี่ยเขาเก่งกว่าเราเยอะนะเนี่ยพวกนี้นะ อันนี้เนี่ยผมมาให้ดูว่าโอเคนะพี่ๆสำหรับน้องๆและกันพี่ๆบางท่านอาจจะชำนาญแล้วน้องๆบางท่านนะผมก็แนะนำอย่างนี้นะถ้าใครแบบว่าปัจจุบันยังเล่นพระเก๊หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามดูพระ นะครับศึกษาแล้วก็เปิดใจกว้างๆนะครับถ้าเราไปเช่าพระเก๊อยู่เนี่ยก็พยายามดูนะครับละเอียดให้มันรอบคอบนะครับดูตาม YouTube ก็ได้นะฮะว่าแท้ๆเขาเล่นกันยังไงแล้วเราก็ต้องตั้งหลักนะครับกลับมาเล่นพระใหม่ นะครับองค์ไหนที่เราไปโดนมาเนี่ยเสียตังค์ไปเนี่ยนะครับก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะครับเจอแบบนั้นก็จะได้ไม่ไปเช่าอีก นะครับแล้วก็นะครับนี่ผมต้องบอกก่อนว่าพระถูกๆเนี่ย เขาเรียกว่าพระแท้เนี่ยที่ราคาถูกมีไหมมีนะครับ แต่ผมให้แบบ ให้ได้แบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะที่คุณจะเจออย่างผมก็เคยไปเช่าพระทองคำมาในราคา 3,000 นะฮะแล้วก็มาปล่อย20,000 นะครับเพราะว่า ก็ดูกันว่าเป็นพระแบบว่าทองคำปลอมนะครับแล้วก็เจ้าของเขาก็อยากขายเท่านั้นนะครับผมก็อารมณ์เหมือนแบบเราก็เพิ่งจะเริ่มเล่นพระนะเราก็ไม่กล้าซื้อแพงปรากฏว่าองค์นั้นก็เป็นทองคำจริงๆนะผมก็เช่ามาประมาณน่าจะ 3,000 นะฮะแล้วก็มาปล่อยประมาณสัก 20,000 นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับประสบการณ์ผมทั้งนั้นนะเนี่ยนะครับแต่พระพวกนี้ถ้าเป็นพระเก๊เนี่ยผมจะไม่ค่อยมาดูอีกนะครับผมก็ถือว่า บางอย่างเนี่ยที่เป็นประสบการณ์ไม่ดีเนี่ยเราก็แค่จดจำนะครับจดจำนะฮะแล้วก็พยายามเรียนรู้นะแล้วก็พยายามจะไม่ทำอีกนะฮะพวกเนี้ยนะครับ แท้ๆก็มีนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยผมก็ไปโดนมาเนี่ย นะครับนึกแล้วก็ขำมากเลยนะตอนนั้นเราเล่นมีดใหม่ๆนะเราก็คิดว่าโอ้ยหลวงพ่อเดิมนะฮะแท้แน่นอนนะครับก็ไปเช่ามาเจ้าของก็อารมณ์แบบนะเก่งด้วยนะฮะก็เล่นตัวนะครับอยู่ต่างจังหวัดเราก็โอนไปให้ก่อนเลย นะครับก็เช่ามา 8,000 เล่มนี้นะ 8,000 นะพี่ๆเพราะว่าอะไรคิดว่าเจ้าของเนี่ยเขาคงดูพระไม่เป็น นะครับที่ไหนได้นะพอมาถึงมือเรารู้เลยว่าอ๋อเกล้านเปอร์เซ็นต์นะก็เนี่ย ก็ ทำไงได้นะฮะก็ซื้อมาแล้วนะก็เป็นประสบการณ์ไปนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับก็เป็นกำลังใจนะผมว่านะครับบางทีคุณอาจจะเสียตังค์นะฮะหลักพันเนี่ยคุณอาจจะได้คืนมาหลักแสนนะครับหลักหมื่นหรือหลักล้านก็ได้นะพี่ๆ นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ให้ดูแบบคร่าวๆนะว่าโอ้โหเนี่ยกว่าผมจะเล่นพระแบบว่านะครับจับเงินหลักแสนหลักล้านเนี่ยนะครับผมก็ต้องผ่านพระพวกนี้มาทางนั้นนะไม่มีใครนะฮะที่เป็นเซียนพระแล้วเนี่ยไม่มีบาดแผลนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับน้องๆนะที่เพิ่งจะเข้ามาในวงการนะครับก็อย่าท้อ นะครับหมั่นศึกษาแล้วก็รอบคอบนะครับ อย่าโลภเป็นสำคัญนะฮะโอเคนะคลิปนี้ก็นะครับ ฝากไว้นะฮะให้พี่ๆนะครับ จะได้แบบว่านะครับ มีกำลังใจนะใครอยากเล่นพระนะครับ โอเคนะ ขอบคุณครับ